ทุกคนคะเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้บอสมาคุมเองเลยนะคะอ๋อมแอ๋มเพิ่งลงบอสกำลังสิขึ้นนะคะ ไฟดับปุ๊บ ดับเบิดเลยค่ะ ทั้งเวทีทั้งอะไรก็ดับ ตอนนี้เสี่ยนนท์นะคะกำลัง ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหาสาเหตุที่แท้จริง
เสียงว่าเครื่องถังแล้วของก็ยังถามว่าไว้สามขวด
นี่บอสเราก็คุมเข้มนะคะ
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเอาไว้ลองอยู่ว่า
ว้ายเข้าเต็นท์ก่อนนะเต็นท์หนูก็อยู่หลังรถปั่นไฟพอดีค่ะทุกคน
มันจะบอกว่ามันไม่เอาหน้าแบบกดหน้ามันเต็มเลยมัน
เฮ้ย
อืม
ร้อน นึกว่าวันเกิดใครเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือเปล่า
วันวันเกิดผมย้อนหลัง
อา
ประมาณสามห้าเดือน
จริงเหรอ
อืม
ว่าเขาบอกไอ้แต่อยู่ว่าหมออันหมอหมอพักน้ำมันมันบ่ลึกแต่ว่าหมอน้ำบ่ลึก
ทุกคนนะแล้วเต็นท์หนูอยู่ตรงนี้แล้วข้างในคือมันร้อนมากนะคะ ต้องออกมาสูดอากาศหายใจ จะแม่นอยากเข้ากล้องนำเนาะ นี่นะคะ ระหว่างแก้ไขสถานการณ์เราไปดูว่า ข้างสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูนะคะว่าอยู่กันอย่างไร โอ้โฮพี่แอมอยู่ไม่ได้มันร้อนมากก็เลยถ่ายคลิปไง
ร้อนไหม
ร้อน
เอาพัดลมไหม
ชู้
มีเหรอ
พัดลมเขานี่
ขอหน่อยด
ก็เธอิเอาอันเก่าเขาตามมาแล้วบอกกูก็กูก็หาอยู่เอ้า
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะพัดลมยังก็ดีเนี่ย
อยู่ในเต็นท์ได้ชิว
ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องพลอยนะคะ พี่แหม่มเกับตายเพราะเพิ่งลงเวทีมา เดี๋ยวถ่ายไก่ก่อน
โอ้
เพิ่งลงจากเวทีมา แล้วแล้วเปียกหมดเลยค่ะ
อืม
ๆ มันอาจจะไม่เย็นเท่าไหร่นะเพราะว่าแบตมันจะหมด
ไฟดับปุ๊บโหลดบอยกำลังขึ้นเพลงแรงนะคะ อะไรนะคะ
แบตมันจะหมดมันเลยไม่ค่อยเย็น
เหรอขอหน่อยนะ พอดีเลย เดี๋ยววันนี้ถือโอกาสเดี๋ยวจะส่งทำร้อนมากเลยแม่
หันมา จบแบบเท่ มาหันตัวไปหา คอชุ่มหมดเลยเนี่ย
มีไฟด้วย
เพิ่งลงเวทีมาเนาะค่ะ แบบ
ผมค่อนข้างดกปะนี่
ผมไม่ผมดกปกไหล
หันข้อไปหาพัดลมข้อหลัง
นี่ มันพี่ก็ซื้อเลย
ไม่พี่แอมไม่เปิดแฟลชไง
ขอบคุณน้องๆมาก ๆนะคะ
แล้วก็เปิดไฟให้
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เขียนแต่แลนมาพี่น้อง
ดูนะคะสถานการณ์หลังฮ้านเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกคนอยู่อย่างไรอ๋อแม่มเหงื่อแตก
ร้อน
ลงเวทีมาก็เหงื่อไหลอยู่แล้วบัดนี้
ฝนกะทิโล
อืมมันฝนก็จะมาแล้วนะช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อยนะคะทุกคน
แต่น้องกับบ่มาดอก
ไม่มาหรอก
แม่เลี้ยงสามคันรถบัสพุ่น
นี่แม่แลนอยู่นี่คืออะไร
หนูแพ้แซงไปหน่อยหน่อยนี่เขากำลังแก้ไขปัญหานะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ว่าตรงนั้นแบบร้อนมาก น้ำไม่ร้อนพูดก็จะหนาหรอก
จากแม่ค่ะเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
มาม่า มาม่าน้ำไม่ร้อนนะติว่าสิอุดหนุนขึ้นน้ำมาห่อนแล้วบัดนี้
น้ำมะห่อนก็บ่ได้ขายเด้อ
มาม่าน้ำเย็น
มาม่าน้ำเย็นเหรอคะ
มันจะตรวจปูดกันทั้งรถบัส
เออ
ไปนอนไป
ไปนอนยังไงเต็นท์ยังกับยังกับร้อนระอุ เต็นท์ร้อนระอุมาก
แต่มันก็เย็นแล้ว จากจากเต็นท์นางเอกกลายเป็นตู้อบซาวน่าสมุนไพร
ตู้อบค่ะ
ถ้าเอาหนูไปเข้าแล้วแหละเผื่อพร้อม
เพราะว่าหนูเอาผ้าม่านกันด้วยแม่หนูเอาผ้าม่านกันไว้อีกฝั่งหนึ่งอัพอยู่หันเลย
พลอย กูชื่อพลอย กูไม่ได้ชื่อพร
ขอบคุณมากครับลูก อืม ขอบคุณนะคะ น้องกอ
ก็
ยากอย่าเดี๋ยวชื่อแหม่มว่าจะมาสัมภาษณ์อยู่นะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องเป็นคนจันทบุรี แต่มามีความหลงใหลในหมอลำล่ะกะ จนมาสมัครเป็นแดนเซอร์นะคะ และมาคนเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่
มาคนเดียว
ไม่ ไม่ได้มากับเพื่อน มาคนเดียว แบบคนเดียวเลย
มามาคนเดียวเลย นี่ story น่าสนใจนะ เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายเป็นคลิปต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
อ้าวโหแรงมาก นี่ไง
เห็นใจช่างปั่นไฟอยู่บ่
เออเออ เออ
กำลังใจนะคะ
กำลังใจนะครับ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคร
เป็นกำลังใจัให้ผู้ซื้อบ่มีคนรอไฟ
บ เออ เลิศไอ้ต้นหลิว
โอ้ย เมื่อยห่อนหลายศูนย์หลาย
อิจฉาต้นหลิวว่ะ มีแอดมินถ่ายคลิปให้ดีจริงๆเลย
โอ้ย มันเจียดเวลาหน่อยนึงมาถ่ายให้
เออ น่ารัก น่ารักน่ารัก
แม่หัวเสียงอีกระตุนว่ามันเอิ้นกูว่าพร
พี่เนี่ยต้องให้ถ่ายเองวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่เนี่ย
โอ้ย น่าจะเหนื่อยนะ วันหนึ่งได้เยอะไหม
ได้เยอะอีหยัง
ไม่ถ่ายคลิปอ่ะ ได้คลิปเยอะไหมวันหนึ่ง
ได้ได้แค่เยอะอะไร แค่ได้แค่วันละคลิปพี่ก็ถือว่าสุดยอดของพี่แล้ว
เราต้องมางานไว้แบบไวแฮงจั่งสิได้คลิปอ่ะ
เพราะว่า ใช่กลางวันเพราะพี่ก็นอนไง ก็ย่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ
อืม
ค่ะ
ต่อไปจะมาบุก มาบุกหลังใต้ห้านสัมภาษณ์แดนเซอร์ทีละคน
น้องไม่ได้ชื่อกอย่า
ชื่อหยัง
ชื่อกอย่า ค่ะ
น้องชื่อช้างอ๋อ
ต้องชื่อว่า ไอ้เต้าผักกาด เขาคุยเขาคุยกันในมุมมืดนี่แหล้วจักไผเป็นไผเด้อค่ะ
เราสวยในมุมมืด
ไอ้น้องแพนเมื่อคืนนี่แต่งหน้าอิหยังจักเฮ็ดอิหยัง
โอ้ยโกนแล้วโกนแล้ว
อุ๊ยฝนมา
นี่ แอม
อุ๊ยทุกคน
งานกีฬาสีบอก
รายงานจากคุณจิตจีค่ะ ตอนนี้แดนเซอร์วุ่นวายมาก
นะคะคุณจิตดี
ตอนนี้พายุได้เข้าหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องคะนี่แหละชีวิตหมอลำค่ะ มันหน้าฝนเราก็โทษสับดินฟ้าอากาศไม่ได้
แล้ว
เอาอย่าไปย่านนี่ GPS
นาง นางเอกไม่ย่านค่ะ
ที่บ่าวเอกเอาให้ดูเนี่ยมันไม่ยังยังไม่ใกล้เลย
พี่ฮอตดี้
ฮะหนูไม่ต้องไปกลัวนี่ GPS มันเรดาร์บอกว่ามันไม่มีฝนนี่ที่เรานี่
ไม่ มันแมนอีหลีอยู่บ่
แหมอย่าไปอย่าไปย่านอย่าไปย่านไม่ต้องเก็บ
เอ้าแล้วตอนนี้ดีมันลิ้นคือหยัง
คือหมอกครับหมอก
หมอแก้โพด
ไอ้ยังว่ามือนั้นจะสวบจีพีเอสผลกูยังว่าต้องถอดอยู่
ตัว โอ้
เดชอุดมมือนั้น
โอ้ยพี่เอ้ย
ตัวกันจะจ่อโพด
บอกกันเจ้าว่า
ทุกคนคะตอนนี้ฝนตก
ไทยกินยังมาได้ผ่อนแปดนาทีอยู่ไหมเอาพี่น้องถือว่าเป็นการซ่อมนาหมอกก็แล้วกันนะหมอกตกพี่น้องธรรมดาละ
นี่นะคะ ซ่อมนาหมอก
หมอก็ไม่ไง
หมอกมันเม็ดไงมันเป็นไอหมอกก็จะดอกพี่น้องก็ไม่
ซ่อมนาหมอกค่ะ เป็นกำลังใจ
เต้น
ยังดอก
ให้ทีมงานทุกคนเต็นท์พี่แอมอยู่นู่นมันร้อนมากเลย
พี่แอมอยู่ไหน
ไม่ร้อนหรอก
คุณพ่อเต้นไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
จะไปร้อนอะไรล่ะ
ร้อน
จะร้อนอะไรล่ะแต่เจ้าของของบอยูเต้นมึง
อยู่บ่ได้มันเมื่อย
ย่ามใส่ยากค่อยกับบต่อไว้
ร้อนมากจริงๆพี่ฮอตดี้
เราไม่ขอบคุณน้ำแม่เป็นอย่างผู้ใดได้เยี่ยง
นะครับส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกแผนกทุกฝ่ายนะคะทุกคนส่งกำลังใจให้ทีมงานเฮาในด้าจ้านู่นไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน
สวัสดีค่ะอยู่ด้วยกัน
เป็นแหลกเจ้าของเจ้าของมีหม
อ่ะ
เราอยากกินทุเรียน
โอเค คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนนะคะแมมเขาไปเต้นก่อน